สวัสดีครับ FC นตีมีดเดินป่าครับ วันนี้นตีมีมีดเชฟมีดทำครัวครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆเป็นเหล็กลามิเนตนะครับหรือว่าเหล็กประกบ 3 ชั้นนะครับ เป็นเหล็ก 9CR18 ประกบกัน 3 ชั้นนะครับ 9CR18 ก็คือเหล็กแข็งเหนียวต้านสนิมนะครับถ้าเทียบเท่าเหล็กบ้านเราก็คือ N695 เลยทีเดียวนะครับแข็งมากครับแต่ว่ามันจะเหนือกว่า N695 คือคาร์บอนเขาจะสูงนะครับสูงกว่าครับ1กว่าเลยครับคาร์บอนนะ1กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ มาฟังราคาก่อนนะครับ2แบบนะครับ3เล่มนะครับราคาเล่มละนะครับ 1,100 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ มี2ขายเด็กให้ด้วยครับ ตัวนี้เป็นแบบปลายตัดครับ แล่หั่นซอยนิดดีมากๆครับความยาวอยู่ที่7นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 2.4 นิ้วสันหนา 2.3 มิลครับ อุ้ย แม่ระมัดระวังด้วยนะครับคือ ถ้าให้แม่บ้านใช้ครับบอกเลยว่ามันคมนะครับให้ระมัดระวังด้วยครับคมมากๆครับนะ ใช้ตรงมีสติเลยนะครับถ้ามีดประมาณนี้นะถ้าอันไหนที่นติแนะนำนี่ก็คือให้ระมัดระวังไว้เลยนะครับคือมันคมจริงๆนะ เนี่ยด้ามไม้ไผ่ตันนะครับ นี่ครับ ต่อไปครับเป็นแบบปลายแหลมครับมีดซอยมีดซาซิมิครับ ซอยซาซิมิ สวยมาก สังเกตดูด้านหลังนะครับ มันจะเห็นเป็นชั้นของเหล็กเลยนะครับนับดูครับจะมีอยู่3ชั้นครับ นะจะมีอยู่3ชั้น เขาเรียกเหล็กลามิเนตนะครับ ความยาวอยู่ที่ 8.8 นิ้วความกว้างอยู่ที่2นิ้วสันหนา 2.5 มิล เล่มที่3ย้ำนะครับย้ำนะครับใช้งานระมัดระวังกันด้วยนะครับผมนะเพราะว่ามันคมมากๆนะครับเพื่อนๆสนใจแอดไลน์ใต้คลิปมหานติได้ครับเล่มละ 1,100 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ